เท้าทารกเท้าทารกเอ้ยซูเปอร์แมน
เท้าทารกนี่คือเกมใหม่ของบ้านเราได้จัดได้ดัดกันมันแน่นอนเกมนี้มีชื่อว่าจัดให้ท่า อธิบายไปแล้วเดี๋ยวจะเล่นกันทีละทีมทีมชนะเริ่มก่อนก็คือทีมของใบเฟิร์นนั่นเองนะครับผมจะมีหมวดหมู่มาให้แต่ส่งดารามา2คนคนหนึ่งอยู่ข้างหน้า เป็นแค่เหมือนหุ่นยนต์
อ๋อเป็นหุ่น
เป็นหุ่นอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังผมจะมีคำใบ้ให้ไอ้ข้างหน้าไม่เห็นครับว่าข้างหลังจะเล่นอะไรห้ามใบ้คำตอบนะครับแต่คุยกันได้กับหุ่นแล้วคุณก็จัดท่าไอ้หุ่นยนต์เนี้ยหรือว่าไอ้หุ่นข้างหน้าเนี่ยให้เพื่อนตอบให้ได้ขึ้นมาสองคนที่อยู่ข้างล่างต้องเป็นคนตอบให้ได้ด้วยในหมวดหมู่ครับ
อย่างหุ่นเนี่ยก็ห้ามขยับอะไรเลยต้องอยู่นิ่งๆเลยอยู่ที่คนจับ
หุ่นเนี่ยก็จะต้องทำตามที่ข้างหลังเขาดัดอะดัดตรงนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ทำยังไงก็ทำไปคือทีมเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเพราะไอ้ทีมเนี่ยมันจะมีพวก
โอเคโอเค
ตุ๊กตายางอะไรฝึกอยู่เยอะ พวกนี้มันจะมีตุ๊กตายาง
ซ้อมทุกวัน
อันนี้ผมเอาจริงผมอยากให้เขาได้เงินแสน
ซ้อมทุก เอาคุณจะจริงจังละ
จริงจังเลยและให้เขาเป็นหุ่นหนึ่งและให้เขาเป็นหุ่นหนึ่ง
สองคนที่ใบเฟิร์นจะเลือกขึ้นมาเล่นเป็นหุ่นเอาหุ่นก่อน คุณจะให้ใครเป็นหุ่น
พี่ป๋องค่ะ
โอ้ย้
โอ ยเอาแล้ว
จริงไม่ต้องใช้ความรู้เลือกพี่เลย ยืนนิ่งๆอย่างเดียว
คุณป๋องเป็นหุ่นแล้วใครเป็นคนจัดท่าหุ่นครับ
เขาชอบจัดเขาชอบจัดพี่เลยค่ะ
ชอบจัดชอบ
ชอบจัด อ๋อชอบจัด
ชอบจัด
เอา พี่แจ็คชอบจัดก็พี่แจ็คมาครับ
แล้วเดี๋ยวอันนี้เป็นแบบเทปพิเศษแล้วกันนะผมให้คุณเลยเป็นหุ่นที่ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย
อันนี้
จะได้เหมือนหุ่นจริงไง
อันนี้ขึ้นมาข้างหน้านี่
หุ่นพูดได้ไหมหุ่นพูดได้ไหม
ฮะ หุ่นพูดได้
ไม่ได้นะครับ
โอเคโอเคโอเค
หุ่นพูดหุ่นเป็นพินอคกิโอ
อ๋อโอเค
หุ่นสามารถพูดด่าได้แต่ว่าคุณจะไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นคุณสื่อสารกันสองคนคุณแจ็คคุณอยู่นี่นะ
โอเค ได้ครับ
ครับผม
แย่ละ
ผมจะมีให้พวกคุณคือหมวดกีฬา พวกคุณคือหมวดกีฬา
ครับผม
ตอบได้ถูกก็เอาคะแนนไป
5 คะแนนนะ
พร้อมเต็มตัว เริ่ม
ชกมวย
มวย
มวยถูกต้อง
มวย
ยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนักถูกต้อง
ชกมวยสากล
ธนู
ธนูยิงธนูยิงธนู
ยิงธนู
ยิงธนูถูกต้อง
เทนนิสวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลอะไร
วอลเลย์บอลชายหาด
คุณเว้นแปลกๆนะ
เฮ้ย
แบดมินตัน
เฮ้ย
ข้ามข้าม
เอาว่ายน้ำ
ข้าม
ข้าม
เฮ้ยเฮ้ย
ฟันดาบ
ปิงปอง
ฟันดาบ
เฮ้ย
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 ซูโม่
ซูโม่ได้
ขี่ม้า
ขี่ม้าได้
อะไร เอ้ย
เท้าทารกเท้าทารกเอ้ยซูเปอร์แมน
เท้าทารก
อะ
บาส
กระโดดร่ม
กระโดดร่มมี อุ้ย
อะไรอะ
โอ้ my god
อะไร
อย่าขืนพ่ออย่าขืน
เดี๋ยว
แข่งสนุก
เดี๋ยวอะไรแทงมา
สนุกก็
สนุกเกอร์ได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปีนเขาได้
อะไร
บาสเกตบอลบาสเกตบอล
ไม่ใช่ อะไรไม่ใช่ห้ามพูด
ขอ
วอลเลย์บอลเบสบอล
ไม่ใช่
อะไร
อะไร
ปิงปอง
บาสเกตบอล
ไม่ใช่อ่านดิ
เบสบอลนะ
เบสบอลบอกบาสเกตบอล
คุณบอกเบสบอล
เบสบอลนะผ่านไป
อะไร
อะไร
เตะ
เตะบอลฟุตบอลฟุตบอลตะกร้อตะกร้อ
ตะกร้อ
อะไร
เฮ้ย
หมดเวลา
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
กระโดดไกล
โอ้ยโทษนะกระโดดไกลเมื่อกี้กระโดดไกลใช่ไหม มันไปยังไงวะกระโดด
หุ่นแข็งมากเลยหุ่นแข็งมากเลย
คุณมันเกรงตัวเขาบอกเลยว่าไอ้เนี้ยพอตอนซ้อมนะคุณผู้ชมไอ้คนที่เป็นคนจัดท่าเนี่ยโคตรเหนื่อยเพราะไอ้ตัวนั้นมันไม่ยอมอะไร
ไม่ใช่อะไรเนี่ย ก็
แทงนุกไง
แทงนุก แทงนุก
แทงนุกเมื่อกี้
สนุกเกอร์
เต็มที่เลยเต็มที่เลยเนี่ย
คิว